ลมแรงลมแรง สวัสดีครับสรยาทครับผมสรยาทจะพามาดูมาดูมาดูอะไรดูสาวสวยดีกว่าเออ มาดูสาวสวย ที่นอกจากจะสวยแล้วใส่เสื้อแล้วอาจจะเมา เนี่ยสีหน้าใส่ปุ๊บตาหวาน นี่ได้ใส่แล้วตาหวานดูเธอเหมือนเธอจะเมาแล้วครับตั้งแต่ใส่เสื้อมา
เขาคือใครเขาคือใคร
เออเขาทำไมเสมอเสมอไงเออขอสัมภาษณ์หน่อยครับผม เออเธอคือใครเหรอ เมาเปล่าเนี่ย
ไม่เมาไม่เมา
ไม่เมาโอ้ย เฮ้ยอย่าถ่ายผมสิ นี่ครับ ตากล้องจนเต็ดจนตูมของเรามาอีกแล้วครับเจอกันสองงานแล้วครับผม โอ้ครับผมโอ้รักแร้ดำครับผมครับ ขนเต็มอ่ะขนเต็มอ่ะ นี่ครับนี่วันนี้ก็คือนางแบบเรานอกนอกจากจะสวยแล้วต้องเมาให้ได้เมาให้เป็น ขนาดตากล้องเราต้องเมาด้วยใช่ไหมครับ
อยู่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สวัสดีครับผมเมาด้วยครับขี้เมา
ครับผมโอ้ยังยังครับยังไม่งั้นมือมันไม่ได้มันไม่ได้
นี่คือไม่ได้ยังยังไม่ได้ถอนแต่ว่าต้องใส่ก่อน
ยังไม่ถอแต่ต้องใส่ก่อนมันจะมีลิซึมลิซึมฮะ
ต้องใส่ก่อนครับ โอ้ลมแรง
วันนี้ได้นางแบบมามาไกลครับผมมาไกลมาจากศรีสะเกษ
ครับมาไกลครับ ครับซีสเกตคนซีสเกต
ครับผม เพิ่งรู้ว่าเขามีสวนผลไม้อ่ะเพิ่งรู้อ่ะเดี๋ยว
นี่ครับ เออคุณพ่อมีมีทุเรียนยี่สิบเอ็ดไร่ครับผม
สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะ
อ่ามีทุเรียนเนี่ยทุเรียนอ่ะก็เลยอ่ะทุเรียน <laughs> พันอะไรนะ ทุเรียนพันหมอนหนุน อ๋อหมอนข้างอ๋อหมอนทอง <laughs> โอ้พุยมากแล้วเมาทุเรียน อ๋อมาพบกับนางเอกหน้ากากทุเรียนคนต่อไปครับผม นี่ครับ ไม่มีอะไรดีเท่ากับการเป็นตากล้องหรอกครับเพราะสั่งทุกคนได้หมด เออเซ็กซี่เลย นี่ครับถ่ายเบื้องหลังก็เบื้องหลังครับ ทำไมกลากเกลื่อนเต็มไปหมดครับเบื้องหลัง เออ ปวดหัวแล้วเห็นไหมเริ่มเมาแล้วจับขมับจับหัวแล้วบ้าแล้วแล้วก็พอเมาสักพักก็จะ ไหนขอขอแบบเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อยแบบ ห้าวๆอ่ะใส่แล้วแบบถ้าขี้เมาขี้เมาชวนหาเรื่องอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเห็นไหม บอกแล้วใส่ปุ๊บเมานิสัยจะเปลี่ยนเธอไม่เคยจะทำท่าจะชกมวยนะครับเมื่อกี้นิสัยเปลี่ยนปั๊บเอาแล้วครับ
เราจะรู้ว่ามือผม
เอ้ยว่ามุกทุเรียน เกิดเป็นตากล้องครับต้องแย่งกันอย่างนี้ครับแย่งมุมกันนะ อย่าเหยียบขากันนะครับผม เดี๋ยวผมลองลองซูมนะตากล้องเขามีมุมมองยังไงของเขา เฮ้ยยะ ไม่มีใครดูดีครับเท่าตากล้องแล้ว ตากล้องสุรินทร์โดยคนนี้นะครับผม เห็นเนี่ยคือแบบ มันหนุ่มฮอตอะหนุ่มฮอตอะ คือเขาเป็นคนตลกครับถ่ายใครไม่ได้เขายิ้มคนคนเป็นแบบให้นี่คือยิ้มท้องแข็งอะ การเมื่อกี้เขาเล่นมุกทุเรียนนะอะไรนะ จับผมแล้วเธอจะรู้ว่ามีผมอะไรสักอย่าง
ใช่น้องน้องเขาเขามีสวนสวนอะไรนะ
มีสวนสวนหมอนทองทุเรียน
หมอนทองทุเรียนหมอนทอง
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะเอาทุเรียนมานอนกอดเป็นหมอนข้างตื่นเช้ามารูพรุน นอนทับทุเรียนทับเปลือกไง โอ้ลมแรงครับลมแรงมากนี่ โอ้โห โอ้ลมแรงครับ ลมแรงแต่ก็มีสาวสวยขับรถผ่านเยอะครับผม โอ้ถ้าที่สวนมีสาวสวยๆอย่างนี้ไปบ้างก็โน่ แม่น่าผัด
นี่แหละ
ไม่ไหนถ้าอุทยานบ้านสวนมีสาวสาวไปช่วยๆอย่างนี้นะว้า รับรองไม่เข้าเมืองหรอก นี่นี่ ใครจะใหญ่กว่าผม ห้ามห้ามเถียง เมาแล้วห้ามเถียง ดูครับ เอ้ยเอ้ย เอาครับ หนุ่มคนนี้ก็เริ่มกินเต็ดกินตุงอยู่แล้วครับผม เขาจะมีอะไรของเขาไปอย่างนั้นแหละ เออเออ นะนะครับบริครับพักนี่กล้องคุณจะซูมสู้กล้องผมได้ยังไงนี่ซูมอะซูมอะ โอ้ ว่านาระอันดับที่หนึ่งเลยอะปอง โอเคครับผมสรยาทครับพามาเก็บเบื้องหลังกันแค่นี้ครับผมคุยมากไม่ได้ครับนางเอกเขาหัวเราะเอ้ยนางแบบเขาหัวเราะ ผมเอาหัวเราะมากจะเมาน้องนางแบบครับคนขี้เมาสวัสดีค่ะอุ้ยเท่อะดูอ่ะดูอ่ะทอม อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย <laughs> สวัสดีครับผม